สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการสร้างเกมง่ายๆใน หนึ่ง สัปดาห์ด้วย RPG Maker MZ กับผม Programmer Mee Nuad เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกลไกนะครับ การต่อสู้แล้วแพ้ แต่ว่าไม่ Game Over นะครับ ซึ่งเมื่อต่อสู้แล้วแพ้จะกลับไปยังจุดเซฟแทนนะครับ เหมือนเกมออนไลน์หลายๆเกมนะครับ เราต้องใช้ปลั๊กอินช่วยนะครับ ไม่สามารถทำได้วิธีปกติได้ ผมจะใช้ปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า No Game Over ครับ เป็นปลั๊กอินของชาวญี่ปุ่นนะครับ เขียนขึ้นมานะครับ ชื่อคุณยูวากะนะครับ ปลั๊กอินตัวนี้ผมก็ได้มานะครับกับแพ็กเกจ RPG Maker MZ เนี่ยแหละครับ เป็น Basic Resource นะครับ ทุกคนสามารถเจอปลั๊กอินนี้ได้ในโฟลเดอร์ ดี แอล ซี นะครับ คาดว่าจะมีทุกคนอยู่แล้ว วิธีไปยังโฟลเดอร์ ดี แอล ซี นะครับ กดที่ไอคอนนะครับ Resource Manager ตรงนี้ครับ แล้วก็ ดี แอล ซี นะครับ ปึ๊บ มันจะเปิดโฟลเดอร์ ดี แอล ซี ของเราขึ้นมา ทุกคนน่าจะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า Basic Resource ครับ ให้คลิกขวานะครับ Open in New Window นะครับ อันนี้ปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อน ตัวนี้เนี่ย ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ Plugin นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ Launch จะพบปลั๊กอินมากมายเลย ให้เราเลื่อนหานะครับ No Game Over นะครับ แล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลั๊กอินนี้มาวางไว้ในโฟลเดอร์เกมเราก่อน ให้เราเปิดโฟลเดอร์เกมโดยการคลิกที่เกมที่แถบด้านบนนะครับ แล้วก็ Open Folder เข้าไปที่โฟลเดอร์ เจ เอส โฟลเดอร์ Plugin นะครับ แล้วก็คลิกขวา Paste นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมลงปลั๊กอินไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ย ต้องมา activate ครับ เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ทิ้งก่อน จะได้ทันกันนะ ให้เรามาที่ไอคอนนะครับ Plugin Manager รูปจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่พื้นที่ว่าง เลือกนะครับ ปลั๊กอินชื่อว่า No Game Over หลังจากนั้นนะครับให้เราตรงช่องพารามิเตอร์ด้านขวานี้ให้เรา edit นะครับ เราก็เลือกสวิตช์ว่างๆที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้สวิตช์หมายเลข สามสิบ นะครับ พอดีผมทำเอาไว้แล้ว ผมจะเลือกสวิตช์หมายเลข สามสิบ ปึ๊บนะครับ การใช้ปลั๊กอิน No Game Over จำเป็นจะต้องมีสวิตช์หนึ่งตัวในการดำเนินเหตุการณ์นะครับ ดำเนินอีเวนต์หลังจากเราตายนะครับ เป็นโลกหลังความตายนั่นเองครับ <laughs> โอเค โอเคนะครับ ปึ๊บ เรา activate plugin No Game Over เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันได้ปรับเปลี่ยนกลไกของ Game Over เรานะครับ เป็นอย่างอื่นแล้ว หลังจากที่เรา Game Over มันจะมีสวิตช์ตัวหนึ่งถูกเล่นขึ้นมา ก็คือสวิตช์ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นั่นแหละนะครับ สวิตช์ตัวนี้เนี่ยให้ไปผูกกับ Common Event นะครับ เราไปที่ฐานข้อมูลนะครับ รูปฟันเฟือง แล้วก็มาที่แท็บ Common Event นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็สร้าง Common Event ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ผมสร้างเอาไว้แล้ว หมายเลข สิบ นี้นะครับ หมายเลขไหนก็ได้นะครับ เลือกเอาเลย แล้วก็ตั้ง Trigger นะครับ ให้เป็น Auto Run นะครับ แล้วก็ผูกสวิตช์นะครับ ไว้กับสวิตช์เมื่อกี้ ในที่นี้ของผมก็คือหมายเลข สามสิบ นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่คำสั่ง teleport นะครับ จะเล่นเสียงด้วยแบบผมก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องมีคำสั่ง teleport นะครับ ซึ่งคำสั่ง teleport นี้ จะวาร์ปไปยังบ้านเรานะครับ ไปยังเตียงนอนจุดเซฟเรานั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ต้องมีคำสั่ง Face in Screen ไม่มีไม่ได้นะครับ ใครหาไม่เจอนะครับ Face in Screen จะอยู่ตรงนี้ครับ Event Command หน้า สอง นะครับ แล้วก็ Face in Screen นะครับ แล้วก็คำสั่ง Change Menu Access อาจจะต้องมีด้วยนะครับ อันนี้คือคำคำสั่งที่ทำให้เมนูสามารถใช้งานได้อีกทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือว่าตอนเรา Game Over เนี่ย RPG Maker มันปิดการใช้เมนูของเราเอาไว้ ทีนี้เมื่อเราฟื้นคืนชีพ เราจำเป็นจะต้องเปิดการใช้งานเมนูนะครับ ด้วยคำสั่งนี้ คำสั่ง Change Menu Access นะครับ อยู่ที่ Event Command หน้า สาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เป็น Enable นะครับ คือการเปิดใช้นั่นเองครับ อ่ะสำหรับคนที่หาคำสั่ง teleport ไม่เจอนะครับ คนที่ใช้งานยังไม่คุ้นเคยนะครับ จะอยู่หน้าสองของ Event Command นะครับ แล้วก็ Transfer Player นะครับ เลือกสถานที่ที่เราต้องการไปเกิดใหม่ได้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายเลยสำคัญมากๆ เช่นกัน ก็คือคำสั่งปิดสวิตช์นะครับ Control Switch จะอยู่หน้าแรกของ Event Command นะครับ Control Switch ให้เราเลือกสวิตช์ที่เราเลือกไว้นั่นแหละ ของผมเป็นหมายเลข สามสิบ เลือก Operation เป็น Off นะครับ คำสั่งนี้จะทำให้ไอ้ Common Event นี้มีจุดสิ้นสุดนะครับ จะไม่วนซ้ำนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่อันนี้เนี่ย มันจะวนซ้ำไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการอย่างนั้นแน่ๆ ให้ปิดสวิตช์หมายเลข สามสิบ ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะอธิบายกลไกการทำงานนะครับ อันดับแรกเมื่อเรา Game Over ปุ๊บนะครับ สวิตช์ที่ สามสิบ จะถูกเปิดขึ้นมาเป็น on นะครับ เมื่อสวิตช์เป็น on นะครับ Common Event ตัวนี้เนี่ยจะตอบสนองต่อสวิตช์สามสิบ ที่เปิด on ขึ้นมานะครับ เล่น trigger แบบ Auto Run คำสั่งเหล่านี้ที่อยู่ใน Panel ก็จะถูกเล่นขึ้นมานะครับ เล่นเสียง Teleport ผู้เล่นไปจุดเซฟนะครับ แล้วก็ Fade In ทำให้จอสว่างนะครับ เสียงเมนู Access แล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ ปิดลงเพื่อไม่ให้มันเล่นซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะรันปุ๊บเอาละครับ เราไปข้างนอกกัน ใน map นี้นะครับ ผมได้วาง monster เอาไว้นะครับ ชื่อว่า Assassin เป็นนักฆ่านะครับ ฝีมือเก่งกาจ มีพารามิเตอร์ทุกอย่างเป็น เก้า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  สู้ด้วยรับรองตายแน่นอนนะครับ ว่าแล้วก็ตายเลยรวดเร็วมากนะครับ ถ้าเป็น original กลไก original ของ RPG Maker หลังจากนี้ไปปุ๊บ มันจะเป็นฉาก Game Over นะครับ แล้วก็ไปยัง Title Screen แต่ว่าสคริปต์มันได้เปลี่ยนแปลงกลไกการทำงานนะครับ ทำให้เปิดสวิตช์แทนนะครับ เห็นไหมครับ มาจุดเซฟแล้วนะครับ เปิดสวิตช์สามสิบปุ๊บ Common Event ถูกทำงานนะครับ เสียงถูกเล่นนะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายมาจุดเซฟนะครับ ตามที่เราตั้งไว้เลยครับ สำหรับคนที่ไม่ทันนะครับ มาดาวน์โหลด source code ได้นะครับ ตัวโปรเจกต์นี้ผมได้ฝากไว้บน GitHub ของผมเอง ผมแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับ ถ้าไม่ทันก็มาเปิดเลยแล้วก็ แกะโค้ดดูได้เลย มา Copy โค้ดไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ สร้างเกมง่ายๆใน หนึ่ง สัปดาห์ ด้วย RPG Maker MZ กับผม Programmer Mee Nuad สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมสร้างเกมให้เสร็จนะครับ สวัสดีครับ